นี่ ไหลครับไหลทุกหัว ตัวนี้คือกลับด้าน นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ไหล นี่ครับแบ่งกัน ไหลครับไหลนี่ ตรงตรงเน้นเน้น ปลูกไม้ครับนี่ ไม้แดงผักหวานป่า ไม้แดงผักหวานป่าคือกันครับ สวน ให้น้ำบางครับนี่เฮ็ดระบบให้ ไม้แดง นี่มาเบิ่งไผ่ น้ำชุ่มๆครับนี่ น้ำชุ่มๆไผ่ไผ่หวาน นี่ครับ อืม เรียบร้อย ไผ่หวาน นี่ฝั่งนี้ นี่ไผ่หวานไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง นี่ครับนี่ สวยงาม นะครับ นะครับนี่สำเร็จ จบคอร์สครับรอบนี้ เจอกันใหม่ นี่ครับ ถือว่าโอเคครับผม ส่วนไผ่เฮา น้ำแรงทุกหัว แรงทุกหัวครับนี่ เห็นปะนี่ โอ้เป็นสเปรย์ นี่ครับน้ำแห้งครับ เบิ่งเนี่ยถึงออกรถพี่ นี่ รัศมี จากหัวนี่รัศมี นี่ ถึงไป เกือบสองเมตรประมาณสองเมตรได้ รัศมีสองเมตรได้ เสร็จสิ้นครับ นี่เดี๋ยวเจอ กันใหม่ครับผมกลับไปทำงานแล้ว จบแล้วครับ ปีใหม่ปีนี้ ปีใหม่ปีนี้ หัวนี้ลืมจิ้มมา นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับนี่ มีหลายแบบครับหลายแบบ วงจำกัดครับ นี่ครับเปียกชุ่ม อ่าถือว่าเสร็จสิ้นครับผม รอบนี้ เช็ค เช็คอีกครั้งหนึ่ง เช็คความเรียบร้อยก่อนกลับ นี่ครับ แรงน้ำแรงท่อ หนึ่งนิ้ว พี อี หนึ่งนิ้ว น้ำแรงครับ นี่ครับ นี่ครับต้องเช็คก่อน นี่ อันนี้สร้างมน อันนี้สร้างมน สร้างมนครับ สร้างมน แล้วก็สร้างมน สร้างมน มานี้ก็สร้างมน นะครับสร้างมน เรียบร้อย เสร็จสิ้นครับเสร็จสิ้น สวยงาม อ๋อมาแล้วฟังนี่ ฝาท่อหลุด ว่าอยู่น้ำคือไหลเบา นะครับ ท่อยี่สิบห้ามิลเต็มท่อครับนี่ ขนาดว่าเปิดไหไผ่น้ำได้ครับนี่ ทั้งเปิดไหไผ่ทั้งเปิดไหนี่ เต็มเยียดครับมึงน้ำ ยี่สิบห้ามิล นี่ครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอ ใครที่ ยังติดตามอยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับผม สำหรับโคกหนองนาของเรา วันว่างๆครับผมเทศกาล สวนเทศกาลทำครับอ่ะลงมือทำคือคำตอบครับผม ทำตอนที่มีแรง ดีกว่าหมดแรงแล้วค่อยจะมาทำนะครับทำตอนที่เรายังขุด ยังขุดยังทำไหว ยังมีเงินลงทุน รีบทำไว้ครับผม เหมือนฝากธนาคาร อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บดอกทีหลังให้เขา ผลิดอกออกใบก่อนออกผลผลิตเดี๋ยวเราก็ได้เก็บกิน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ